สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ สิบแปด นะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่สามเงาพี่น้องค่ะ อ่ามื้อวานนี้ฮือฮามากพี่น้อง แนวทางของปู่เขาวิ่งบนซีเอ้ยเขาวิ่งบนหาพี่น้องคะว่าผิดค่ะ เขาวิ่งบนหานะคะ เขาว่าเป็นจับคู่สามโตโตเจ็ดเก้าหาค่ะ พี่น้องคะเอามานี่ปูแล้วมีแนวทางมาฝากเลยได้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางอ่า ข้ามโขงนะคะแนวทางของปู่สามเงามื้อนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการนะคะพระอาจารย์
ก็เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย เอฟ ซี นะที่ดูเบิ่งแล้วรวยอยู่
ค่ะ
อันนี้พระอาจารย์ ปล่อยหวยลาวไปนะ
ค่ะ
ปล่อยหวยลาวไปสักสองเบอร์ แต่ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยม ที่โอนตังมา ซื้อกาแฟ
ค่ะ
สมุดดินสอนะชื่ออะไรก็ไม่รู้พระอาจารย์ก็ไม่ค่อยเก่งโทรศัพท์หาไม่เจอ
อ๋อ
นะ
ชื่ออ่า ที่เขาโอนให้ ให้อ่าปู่อ่าพระอาจารย์นี่เหรอคะที่เบิร์นรวยส่งให้นี่เหรอคะ ชื่อคุณสำอางค่ะ
คุณจำอางโยมจำอางเนาะหลวงปู่ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้มีความสุขทางครอบครัวนะ คิดถึงหนึ่งประการใดก็ขอสมความปรารถนาเลยเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนเลยเนาะเงินทองไหลมานาชาลิติสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยเนาะจะเดินทางไปเหนือมาใต้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเลยนะโยมนะ ก็ขอให้มีโชคชัยวันพุธอีกเนาะสาธุเจริญพรเลยนะโยมนะ
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะพระอาจารย์ วันนี้ข้ามโขงเหมือนเดิม
วันนี้ก็จะปล่อยพวกเราไปเล่นเหมือนเดิมนะ
จ้า
พร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะพร้อมแล้วก็เริ่ม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมก็เริ่มไปที่ เลขวิ่งเลย
ค่ะ
เลขวิ่งเลขลิงวิ่งวิ่งเลขเล่นเนี่ยนะ
ค่ะ
วันที่หกกับเก้านะหกกับเก้า
หกกับเก้าค่ะ
จับคู่สามตัวหนึ่ง หกเก้า
หนึ่งหกเก้าค่ะ
สองหกสองหกเก้า
สองหกเก้าค่ะ
ตัดเล่นสองตัวหกเก้า
หกเก้าค่ะ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
สองห้า
สองห้าค่ะ
หกสอง
หกสองค่ะ
หมด
ค่ะ
สามสี่ตัวก็หนึ่งสี่ตัวก็หกหนึ่งหก หกหนึ่งหกเก้า
หกหนึ่งหกเก้าค่ะ
เลขพิเศษสี่ตัวจ้ะอืม
ค่ะได้ค่ะ
เออโอเคใช่
โอ้ยถ้ามาสี่ตัวนี้เนาะพระอาจารย์
มันเคยมาไงมาไอ้นกกันไงมาสี่ตัว
อืมใช่ใช่ค่ะวันนั้น
เคยมาหนึ่งหกหนึ่งหกสองหกไง
ค่ะ
วันนี้มันจะมาหนึ่ง หนึ่งหกหกเก้าก็เป็นไปได้นะพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
หรือไม่ไม่มาก็เป็นไปได้อีกเหมือนกัน
ค่ะ
เออ
ถ้าสี่ตัวนี้เฮ
<laughs> มันมีตัว
เลยนะคะ เฮมาก
เออแต่ ปีปีนี้เฉพาะ ของของเรานี่เนี่ยแตกมาเก้างวดแล้วนะสามตัวเนี่ยสามตัวสี่ตัว
ค่ะ
แตกมาเก้างวดแล้ว
ค่ะ
แต่ลองดูที่ว่าก่อนจะสิ้นปีนี้จะครบสิบสองเดือนไหมดูจะแตกสิบสองงวดไหม นะ
ค่ะ
น่าจะน่าจะแตกถึงสิบสิบสองงวด แหละเพราะยังอยู่อีกหลายงวดอยู่นะ
ค่ะ
ยังอยู่อีกหลายจะได้เดี๋ยวก็ เอฟ ซี ที่รอหวยไทยเลขกระบอกก็รอไปเรื่อยๆนะแต่ใครเขาปล่อยก่อนถ้ามาจังกันเราก็ปล่อยเหมือนเดิมเลยนะ
ค่ะ
ไม่สนใจเสียงนกเสียงกาเนาะ เออ ไม่สนใจเนาะ
ค่ะ
มันจะร้องมันจะร้องมันจะอะไรก็ช่างมันนะมันตรงกันได้เลขที่หมายเลขนะ
ใช่ค่ะพระอาจารย์
เออ ยิ่งตรงมันก็น่าจะยิ่งดีเนาะประหยัดเงินไปอีกเนาะไปไม่ไม่น่าจะไปอะไรกันทุกกระแทกกันมากมาย
ใช่
ยิ่งตรงกันก็ยิ่งดีดิมันจะได้ไม่เปลืองเยอะแยะนะ
ค่ะ เมื่อกี้ก่อนเบิ่งแล้วรวยจะเข้ามาก็
เดี๋ยวก็เป็น นะ
เอฟ ซี ก็โทรมาถามว่าปู่สามเงาปล่อย อ่าแล้วไอ้ข้ามโขงหรือยัง เบิ่งแล้วรวยก็บอกว่าถ้าถึงบ้านเราจะโทรหาปู่ให้ ค่ะ
ใน เอฟ ซี ทุกคนที่ดูเบิ่งแล้วรวยนี่ก็ติดตามไปนะ ปู่ก็ว่าเดี๋ยวมันก็ถูกบ้างผิดบ้างนะแต่มันผิดเยอะเกินก็หยุดแต่แหละนะผิดเยอะเกินก็หยุดตรงสารคนที่
ค่ะ
เข้ามาใหม่ๆถ้าเข้ามาปุ๊บอย่างเงี้ยจ้าเองเงี้ยไปหลายงวดก็จะหมดทุนนะ
ค่ะ
อืม คนก็แล้วมันเข้าสามตัวอะไรเงี้ยบางคนเล่นหกกับเนี่ย สิบบาทก็เละรอบได้เจ็ดแปดพันได้อย่างน้อยนะ
ค่ะ
ก็มีทุนไปแล้ว แต่คนที่มือหนักๆหน่อยก็ ได้เยอะ อาจารย์เองยังไม่ได้ซื้อเลยนะว่ามันเจ็บจากไปไทยมาเยอะไงนะ
โอ้พระอาจารย์ไม่ได้ซื้อเลยเหรอคะ
อาจารย์ซื้อ ไม่ได้ซื้อก็ซื้อซื้อแต่สองตัวก็ซื้อเล่นๆไปงั้นเลยนะซื้อแปดแปดเจ็ดกล่าวว่าแปดเจ็ดเนี่ยมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเออ
ค่ะ
เออแล้วก็ถือเก้าห้าก็แค่นี้แล้วก็ให้เขาไปแปดเจ็ดแล้วก็เก้าห้าพวกก็ไปเล่นแปดเจ็ดเก้าห้าจริงเลยไม่ไม่เอาไปรวมกันสามตัวสี่ตัวไม่เคยไปรวมกันเลยโอ้โหสุดยอดมนุษย์เลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อืม บอกโอ้เสียดายมากพระอาจารย์ผมก็โง่จริงๆไม่เอามารวมกันคนที่ซื้อดุๆนะซื้อเยอะๆนะ
ค่ะ
โอ้โหอะไรมันจะมันรวยมาได้ยังไงของมัน ครูก็งง
<laughs> เสียดายเลย
เราให้ไปไงซื้อยังไงแล้วโอ้เลขจะ เข้าเลยเข้าสามตัวเลยได้ไหม
ค่ะ
ถ้าซื้อนั่นๆเนี่ยให้ใช้เลขสี่ตัวหมุนหมุนไปหมุนมามันมันเข้าเลยไม่มีให้ไปแค่สี่ตัวแปดเจ็ดเก้าห้าก็แค่นั้นให้ไปแค่นั้น
ค่ะ อืม
เออ
แปดเจ็ดเก้าห้าค่ะ
แต่ อืม มันเอาเจ็ดไปใส่เก้าห้าก็ถูกแล้วหรือแปดไปใส่เก้าห้าบางคนซื้อตัวเก่าเลยแปดเก้าห้า อย่างโอ้โหผีกระบอกเกือบมาแล้วนั่นนะ
ค่ะ
อืม ผีกระบอกมันแปดเก้าห้าไงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะพระอาจารย์
ห้าเก้าแปดแปดเก้าห้าผีกระบอกเกือบแตก ไปแล้ว เขาตามผีกระบอกกัน
ค่ะอาจารย์
มา
งวดงวดนี้เอฟซีก็ยังยังคงตามอยู่เหมือนกันเหมือนเดิมค่ะเขาบอกว่ายังไงก็รอเหมือนเดิมค่ะ
ช่วงที่หลุดหลุด รอรอไปเดี๋ยวพระอาจารย์จะปล่อยเลขพระอาจารย์ที่ทำไปก่อนหมายเลขเดียวเฉพาะบนอย่างเดียวเนี่ยเลขล่างไม่เข้าไปปล่อย
ค่ะ ค่ะ
เลขเราฉมังเลขบนมากนะอาจารย์บอกเลขบนพระอาจารย์นี่แทบ แทบจะไม่หลุดเลยปีทั้งปีนั้นครับ ถ้าทำสถิติไว้นี่แทบแทบไม่หลุดเลย
ค่ะ
ทีแล้วมันก็บอกพระอาจารย์บอกแล้วมันไม่เคยมาด้วยกันเลยนะเนี่ยแล้วเออมาได้ตรงกันพระอาจารย์ได้แปดห้า แปดห้าแปดมาแล้วก็พระอาจารย์นึกในใจว่าโอ้ยยังไงก็ไม่มาด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ปีทั้งปีปีทำมาไม่ใช่ปีสองปีทำมายี่สิบสามสิบปีแล้วทำไมจะไม่รู้แล้ว
ค่ะ
นะถ้ามากอดคอกันมาก็คือจะมาคู่นะ
ค่ะ
มาคู่
ค่ะ
อย่างเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดสองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยน่าจะมาด้วยกันนะแต่ว่าเดียวเดียวน้อยที่จะมานะถ้ามาก็มาก็ตัวตัวอื่นเขาอย่างหนึ่งเจ็ดอะไรมาที่ลงมางวดก่อนนะมันหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันมันก็มีมาแต่มันไม่มาคู่กันแบบนี้มันไม่ลงมาคู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลงมาคู่มันก็จะมาเป็นศูนย์ศูนย์เนี่ยที่พระอาจารย์ ปล่อยลงช่องทีแรกเลยพออาจารย์ปล่อยศูนย์ศูนย์ไป
ค่ะ
ปล่อยศูนย์ศูนย์ไปเข้าปล่อยสองสามไปเข้า ปล่อยหกหกไปเข้าอีกใครมาปล่อยหวยลาวเข้าอีกสามวันซ้อนโลกกันนี้ไปยกใหญ่เลย
ค่ะ <laughs> ดังมายกใหญ่เลย
อืม
ค่ะ
ไปลืมยอมเลย มาเจอเบิ่งแล้วรวยก็อยู่ไปไปก็ลองกองแกงปิดบ้างถูกบ้างก็ไป
ค่ะ
ประคองลงไปนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เอาแค่นี้นะ เอฟ ซีที่ตามพระอาจารย์ไปเนี่ย
ได้
วันจันทร์หรือวันอังคารพระอาจารย์จะปล่อยหวยไทยไป ให้ไปจับเลขตัวเดียวก็ไปหาเผื่อมันจะเข้ารางวัลที่หนึ่งหรือเข้าอะไรบ้างนะ
ค่ะ
มันเงินตมาอยู่แล้วแหละนะตัวสองตัวเนี่ยเดี๋ยวก็รอเลขฝันแล้วก็รอเลขกระบอกนะ
ค่ะ
เราเลขกระบอกมาก็ปล่อยเลขเดียวนะพระอาจารย์ปล่อยไม่เยอะหรอกหวยไทยไม่ปล่อยเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ของพระอาจารย์ก็หมายเลขเดียวบางทีก็สองหมายเลขแค่นี้
ค่ะ
ใครชอบก็ติดตามกันไปกดไลค์กดแชร์เบิ่งแล้วรวยไปเนาะ หรือว่าใครที่แม่นๆที่เบิ่งแล้วรวยตามมายังไม่ตีเข้าก็เข้านะ
จ้า
สี่ห้าสี่อะไรเข้าเข้าเข้าได้ ก็ติดตามกันไปมีโชคกับใครก็ตามคนนั้นแหละถือว่าดวงสมพงษ์นะ
ค่ะ จ้า
ใครไม่โชคไม่โชคกับพระอาจารย์ก็ตามพระอาจารย์ไปก็ถือว่าดวงสมพงษ์กัน
ค่ะ
ก็วันนี้ไม่มีอะไรก็ เอาไว้แค่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะมีโชคมีใจกันนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเลยอย่าเจ็บอย่าจนกัน
จ้า
ก็ขอให้ เงินทองไหลมาในชาลิติเลยเบิ่งแล้วรวยก็ขอทั้งช่องเจริญรุ่งเรืองเลยมีความสุขทั้งครอบครัวทั้ง เอฟ ซี ทั้งเบิ่งแล้วรวยนะประเทศไทยประเทศนอกที่ดูพระอาจารย์อยู่
จ้า
แต่ก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะอายุอโนทุกขังพลังเลยสาธุเลย
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ รูปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่มื้อนี้ค่ะวิ่งหกกับเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อวิ่งหกกับเก้าค่ะแนวทางจับคู่มีหกหนึ่งหกเก้าค่ะหกหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกเก้าสองหกเก้าหกเก้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองห้าหกสองนะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะแนวทางของปู่สามเงามื้อวานนี้ฮือฮามากๆนะคะฮือฮาหนักมากเลยค่ะพี่น้องคะเขา อ่าวิ่งหานะคะสามตัวเขาเจ็ดเก้าหาเขาเป็นสามตัวโตเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้พี่น้องอย่าลืมค่ะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางข้ามโขงแนวทางจากปู่สามเงาไปพี่น้องค่ะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดอ่าติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้แนวทางจากปู่สามเงาข้ามโขงทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องแอกกสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กันไว้ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ